สวัสดีชาวองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยที่รักทุกท่านนะครับ ปีนี้ก็ ZPOT เค เอ็ม and Innovation สองพันยี่สิบห้า ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เป็นปีที่ หก แล้วนะครับ ซึ่งผลตอบรับที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ เพราะว่ามีผู้ที่ส่งผลงานเนี่ยเพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกปีทุกปี แล้วก็เป็นผลงานที่มีคุณภาพเข้มข้นขึ้นเข้มข้นขึ้นตลอดนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับ สำหรับในปีนี้นะครับ ก็จะมีการปิดรับผลงานนะครับ ภายในสิ้นเดือน สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ ก็หวังว่าชาว เค เอ็ม ไอ เอ็ม ที่รักทุกท่านนะครับ ที่เตรียมพร้อมที่จะส่งผลงานอยู่แล้วก็รีบดำเนินการส่งเข้ามานะครับ เพราะว่ากรรมการเนี่ยรอที่จะพบท่านจนจะทนไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ ขอให้ท่านรีบๆส่งเข้ามานะครับ สวัสดีครับ